สวัสดีค่ะมดค่ะ จากช่องมาแรงมด Channel วันนี้นะคะมดจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับปุ๋ยฝังและวิธีฝังปุ๋ยกันค่ะ การเลี้ยงไม้น้ำนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากการเลี้ยงไม้บกทั่วไป ที่ต้องการสารอาหารหรือปุ๋ยในการเจริญเติบโต และทำให้ต้นไม้ของเราสมบูรณ์สวยงามนะคะแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าไม้น้ำที่เราเลี้ยงในตู้อยู่นี้นะคะ เขาต้องการสารอาหารหรือปุ๋ยเนี่ยจากทางรากเป็นหลัก แล้วก็จากทางใบรองลงมาค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้เลยไม่ได้ให้ความสำคัญ ก็คือใช้แค่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียว แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม้น้ำของฉันไม่สวยเหมือนของคนอื่น ฉันพลาดตรงไหนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ไม้น้ำของเราจะสวยที่สุดในช่วง 2-3 เดือนแรกตอนที่เราเริ่มตั้งตู้นะคะ นั่นก็เพราะว่าดินที่ใช้สำหรับปลูกไม้น้ำโดยเฉพาะเช่นพวกดิน ADA เนี่ยนะคะ เขาจะมีส่วนผสมของปุ๋ยที่เข้มข้นมาอยู่แล้วทำให้ไม้น้ำของเราเนี่ยนะคะ สวยงามในตอนแรกๆ และเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ปุ๋ยก็จะถูกใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้ปริมาณปุ๋ยที่อยู่ในดินเนี่ยเริ่มลดน้อยลง จะสังเกตเลยค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยต้นไม้เราเริ่มจะไม่งามเหมือนตอนแรกแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะใช้ปุ๋ยน้ำอยู่เป็นประจำ แต่มันก็ยังไม่พอนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน อย่างที่มดบอกเลย ว่าไม้น้ำของเราเขาต้องการสารอาหารหรือปุ๋ยจากทางรากเป็นหลัก แล้วก็ทางใบรองลงมา ถ้าเราอยากให้ไม้น้ำของเราสวยนะคะ เราก็ต้องใช้ทั้งปุ๋ยฝังและก็ปุ๋ยน้ำค่ะ ปุ๋ยฝังส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะผลิตออกมาเป็น 2 ตัวด้วยกันก็คือเป็นปุ๋ยฝังเขียวแล้วก็ปุ๋ยฝังแดงนะคะ ปุ๋ยฝังเขียวเขาก็จะเน้นธาตุอาหารหลักนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตสมบูรณ์นะคะ จะใช้กับไม้น้ำที่มีใบสีเขียวนะคะ ส่วนปุ๋ยฝังแดงจะเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรอง เน้นสร้างสีสันให้กับไม้น้ำนะคะ ก็จะเหมาะกับไม้แดงหรือว่าไม้ที่เป็นสีๆค่ะ ที่ต้องแยกมาให้แบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยฝังเขียวเนี่ยไปฝังให้กับไม้แดงนะคะ ก็จะทำให้ไม้แดงของเราเนี่ยเจริญเติบโตเร็วเกินไป ก็ทำให้สีสันของเขา drop ลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นเขาเลยแยกมาให้ 2 ตัว เพื่อให้เราใช้ได้ตรงจุดมากขึ้น ตรงไหนปลูกไม้เขียวก็ใช้ปุ๋ยฝังเขียว ส่วนตรงไหนปลูกไม้แดงก็ใช้ปุ๋ยฝังแดงค่ะ ซึ่งปุ๋ยฝังที่มดใช้อยู่เป็นประจำก็คือปุ๋ยฝังจาก Nature Life 2 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวสีเขียวนะคะก็คือปุ๋ยฝังเขียวเป็น Fer Active นะคะ แล้วก็ตัวสีแดงก็คือปุ๋ยฝังแดง Red Plus ค่ะ ปุ๋ยฝังจาก Nature Life 2 ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกคน เขาทำมาจากแร่ธาตุภูเขาไฟ ซึ่งประกอบด้วยธาตุอาหารกว่า 20 ชนิดเลยค่ะ มีทั้งโพแทสเซียม humate หรือเรียกว่า humic acid คือสารสกัดเข้มข้นจากฮิวมัสที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันมาเป็นเวลาหลายล้านปี หลักๆเลยเขาจะช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์แล้วก็ขยายขนาดของเซลล์ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็ยังมี silicic acid นะคะ เป็นแร่ธาตุซิลิก้าจากหินแร่ภูเขาไฟ ตัวนี้ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งจะทำให้ผนังเซลล์ของพืชเนี่ยแข็งแรง ยังไม่หมดนะคะทุกคน ยังมีผงพัมมิทับนะคะ ซึ่งมีรูพรุนสูง สามารถเก็บกักธาตุอาหารเอาไว้ แล้วค่อยๆปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆ และรูพรุนนี่แหละค่ะทุกคนทำให้สามารถนำออกซิเจนลงไปในชั้นปลูก ส่งเสริมให้รากของต้นไม้ได้รับออกซิเจนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เมื่อเราฝังปุ๋ยลงไปในชั้นปลูกหรือว่าดินของเราเนี่ยแหละค่ะ ปุ๋ยก็จะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ใช้ได้เป็นเดือนๆ แล้วเมื่อปุ๋ยหมดเขาก็จะละลายกลายเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อชั้นวัสดุปลูกได้อีกด้วยนะคะ นี่มดแค่ยกตัวอย่างมาแค่นิดเดียวนะคะทุกคน จริงๆแล้วมีสารอาหารที่เด็ดๆนะคะอีกหลายตัวเลยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะนะคะของทางแบรนด์ Nature Life ค่ะ รู้จักปุ๋ยฝังแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้วิธีฝังปุ๋ยกันค่ะ นี่คือหน้าตาปุ๋ยฝังของ Nature Life นะคะ ทุกคนอยู่ในถาดนี้ค่ะ เดี๋ยวมดจะใส่แก้วนะคะ แล้วก็เอาลงไปไว้ในตู้แล้วมาดูกันค่ะ เอาลงไปอยู่ในตู้กันค่ะ โอ้โห จะเห็นว่าออกซิเจนออกมาจากปุ๋ยเยอะเลยนะคะทุกคน โอ้ และอีกแก้วหนึ่งนะคะมดจะฝังไปในดินแล้วก็เอาไปตั้งไว้ข้างกันนะคะ อันนี้มดฝังปุ๋ยเข้าไปในดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาเข้าไปอยู่ในตู้กันค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูกันค่ะว่าปุ๋ยที่ถูกฝังอยู่ในดินกับปุ๋ยที่แช่น้ำไว้เฉยๆจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปฝังปุ๋ยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าต้นไม้ของเรานะคะ เป็นไม้เขียวหรือว่าไม้แดงนะคะ เดี๋ยวมาดูตู้นี้กันเลยค่ะ นี่ตู้นี้ของโบ๊ทนะคะ ตัวเพอร์กาตัวนี้นะคะ จะเป็นไม้เขียวก็ใช้ปุ๋ยฝังเขียวนะคะอูเปสด้านหลังนะคะ ก็เป็นไม้เขียวก็ใช้ปุ๋ยฝังเขียวค่ะ ส่วนด้านหน้าตู้นะคะเลนิกี้นะคะ ใบลายตัวนี้ก็เป็นใบสีแดงก็จะเป็นปุ๋ยฝังแดงนะคะ ส่วนไม้ข้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโคโลลาต้านะคะ เป็นไม้แดงก็จะใช้ปุ๋ยฝังแดงนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลแต่ว่ามดจะใช้เป็นปุ๋ยฝังเขียวนะคะ ก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็คือใช้ปุ๋ยฝังเขียวทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกตู้หนึ่งกันค่ะทุกคน ตู้นี้นะคะมดก็จะปลูกเป็นหญ้ากระดาษด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวก็จะใช้ปุ๋ยฝังเขียวนะคะ ส่วนไม้ข้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเนซิอี้โกลเด้นนะคะ เหลืองๆชมพูแบบนี้นะคะมดก็จะใช้เป็นปุ๋ยฝังแดงค่ะ วิธีการฝังปุ๋ยนะคะมันก็จะฝังลงไปในดินให้ลึกที่สุดนะคะ หรืออย่างน้อย1นิ้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะทุกคน โดยเราจะฝังห่างกันนะคะ ประมาณ 5 ตารางเซนติเมตรนะคะ อย่างถ้าจุดแรกนะคะ เราฝังตรงนี้นะคะ จุดต่อมาเราก็ฝังประมาณตรงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังในการฝังปุ๋ยก็คือเราอย่าฝังให้ใกล้รากจนเกินไปนะคะ ทุกคนอาจจะทำให้ไม้น้ำของเราช็อกปุ๋ยแล้วก็ใบละลายได้ค่ะ ปุ๋ยที่ฝังเนี่ยนะคะจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนค่ะทุกคนก็คือเราจะฝังเดือนละครั้ง แต่ก็แล้วแต่พันไม้น้ำด้วยนะคะ ไม้น้ำบางตัวก็กินปุ๋ยดุเลย ก็อาจจะต้องฝังบ่อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ น่าจะครบแล้วนะคะ เรื่องปุ๋ยฝังแล้วก็วิธีการฝังปุ๋ย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ และถ้าใครอยากพูดคุยกันสามารถไปกดติดตามเพจได้นะคะ ชื่อเพจตู้ไม้น้ำ 4K by แมลงมดค่ะ และถ้าใครสนใจอยากจะซื้ออุปกรณ์ตู้ปลาตู้ไม้น้ำก็สามารถไปอุดหนุนเราได้ที่ร้าน Shopee นะคะ ชื่อร้าน MarangMod Aquatic Plant ค่ะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย เรามาดูแก้ว2แก้วนะคะ ที่เราใส่ไว้ในตู้นะคะ โดยที่แก้วหนึ่งนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็อีกแก้วหนึ่งเราใส่ดินแล้วก็ฝังปุ๋ยลงไป ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ แก้วแรกนะคะที่มีปุ๋ยอย่างเดียวทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าปุ๋ยเนี่ยแตกตัวนะคะ เป็นผงแบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งแก้วนะคะที่มีดินแล้วก็ฝังปุ๋ยลงไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปุ๋ยยังคงเป็นแท่งแล้วก็ละลายอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าเขามีความหนาแน่นของดินหุ้มไว้อยู่นั่นเองค่ะ สรุปผลการทดลองนี้นะคะ ก็คือปุ๋ยที่เราฝังลงไปในดินนะคะ ปุ๋ยจะถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ใช้ได้เป็นเดือนๆเลย แล้วพอเมื่อปุ๋ยเขาหมดนะคะ ก็จะละลายกลายเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อชั้นวัสดุปลูกได้อีกด้วยนะคะ